สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะพา เพื่อนๆนะครับมาอัปเดตสวนป่าอายุ2ปีนะครับของนายรักต้นไม้ที่ เคยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาโตแค่ไหนแล้วนะครับ โตไวหรือเปล่านะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปติดตามชมกันเลยครับท่านผู้ชมไปกันครับ นี่เป็น สวนป่าอายุ2ปีครับท่านผู้ชม อายุ2ปี1ไร่เท่านั้นเองครับ ทำไมโตเร็วขนาดนี้เนาะ ดูครับท่านผู้ชม สูง น่าจะ คำนวณไม่ถูกมา น่าจะ 4-5 เมตรได้ครับท่านผู้ชม 4-5 เมตรน่าจะได้ครับถึงปลายยอดนะครับอันนี้ สูง เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม4 เมตรได้นะครับ สำหรับ พยุงนี้จะถือว่า ถูกกับดินตรงนี้มากครับท่านผู้ชม ตรงนี้พื้นที่1ไร่ครับ ปกตินายรักต้นไม้จะ เดินแบบว่า ผมจะออกไปข้างนอกครับท่านผู้ชมแล้วจะถ่ายมาให้ดูด้านข้างแล้วกัน อายุ2 ปีเดือนหน้าครับเดือนกรกฎาคม อันนี้ถือว่า โตมากๆแล้วครับ เข้าไปเมื่อกี้ โอ้โหเหงื่อท่วมเลยครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ท่านผู้ชมปลูก ต้นไม้ ผ่านไปแค่2 ปี ทิ้งๆขว้างๆไว้แบบนี้ครับ ทำให้เขารอดตั้งแต่ปีแรกแล้วครับปีที่2ก็ท่านผู้ชมก็สบาย มากขึ้น เดี๋ยวผมจะพา เข้าไป ชมรอบๆนะครับ มันก็จะมีต้นใหญ่ต้นเล็กแหละครับมันนี้เป็นเรื่องปกติ ของธรรมชาติ แล้วก็ ต้นไหนที่เขา อดทนอยู่ได้ครับ ก็จะ อยู่รอดปลอดภัยไปนะครับ ถ้าต้นไหนอยู่ ไม่ได้ก็จะ ต้นเล็ก ไปนะครับเราปลูกแบบผสมผสานแล้วก็ให้เขา เรียนรู้ กับธรรมชาติเอง ก็ช่วยกันดูเยอะๆนะครับ นายรักต้นไม้จะได้มีงบประมาณในการซื้อโดรน แล้วก็บินให้ ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วยนะครับ นายรักต้นไม้อยากจะรู้ ท่านผู้ชมเห็น ต้นมะฮอกกานีต้นนี้เนาะ สูง มาก สงสัยจะต้องขุดล้อมออกไปแล้วล่ะครับ เพราะว่า มันอยู่ใกล้กันมากกับต้น คือ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า เราได้ต้นไม้มา คลิปก่อนนะครับ ที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก็คือ เราได้รับกล้าไม้ฟรีมา แล้วก็อัดเต็มที่ครับ ยัด ให้เขาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ให้ได้ครับ ผมจะตั้งกล้องครับ แล้วก็ ให้ท่านผู้ชม ได้เห็นว่า มันโต มากน้อยแค่ไหนเนาะ มันโตมากน้อยแค่ไหนครับท่านผู้ชม นี่คือ ตรงนี้นะครับ นายรักต้นไม้สูง176 เซนครับ อ่ะไปดูครับท่านผู้ชม นี่คือความสูงของ ต้นไม้ครับท่านผู้ชมน่าจะ สูงกว่านายรักต้นไม้2 เท่าครับ ผม ให้เห็นแล้วเนาะเพราะว่าไม่น่าจะ ทันได้ เราจะเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชม เข้าไปข้างใน ว่า มันร้อนอบอ้าวนะครับผมไม่ค่อยได้มา ถ่ายหรือมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชม ท่านผู้ชม จะเห็นว่า เราปลูกระยะตรงนี้3 เมตร3 คูณ 2กลายเป็นว่า แดดตกลงมา เหมือนกันครับ แต่ ต้นผักหวานเราก็ตายไป เยอะเหมือนกันครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าข้างใน มันไม่มีวัชพืช อย่างอื่น อยู่หลงเหลือแล้วนะครับ อันนี้พร้อมที่จะ ออกเห็ด บางชนิดแล้วเนาะ ครับ ก็เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ว่า สวนป่า อายุ2 ปี แห่งนี้ มัน เป็นร่มแล้วครับ ต้นนี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็ ให้ดูในด้านนี้บ้างครับ ก็ พอหอมปากหอมคอครับท่านผู้ชมน่าจะ ชมไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ไม่มีโดรน แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ ว่าสูงกว่านายรักต้นไม้ประมาณสัก2 เท่าตัวได้ นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ